การดูหมอดูนั้นพระองค์จัดอยู่ในกลุ่มของเดลฉานวิชากลุ่มของมิจฉาอาชีวะการเลี้ยงชีวิตที่ผิดจัดสอนภิกษุไว้ในเรื่องของสัมปนะศีลาและก็ตรัสว่าตถาคตไม่กระทำซึ่งสิ่งเหล่านี้แล้วและก็ตรัสว่าผู้ที่ยังกระทำเดลฉานวิชาหรือมีมิจฉาอาชีวะอยู่นั้นนะยังเป็นผู้มีมิจฉาทิฏฐิอยู่ ทำสามอย่างที่จะแวดล้อมเขาคือ 1. มิจฉาทิฏฐิ 2. มิจฉาวายามะ 3. มิจฉาสตินี่คือมิจฉาสามอย่างที่กำลังแวดล้อมบุคคลนั้นอยู่นะและคติที่ไปของผู้ที่ยังมีมิจฉาทิฏฐิพระองค์บอกมีสองอย่างคือนรกหรือกำเนิดเดรัจฉานนะดังนั้นผู้ที่มีมิจฉาทิฏฐิก็ไม่อาจจะบรรลุถึงความเป็นอริยบุคคลขั้นโสดาบันเบื้องต้นได้